ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ เวลาพักผ่อนของ FC ผม FC ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญงดงามและเข้มขลังมากๆ อีกหนึ่งรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ซึ่งเมื่อ FC เห็นแล้ว จะทราบดีว่าเป็นขององค์เกจิองค์ใด นั่นคือเหรียญเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์องค์หลวงปู่สวงนะครับ วัดไพรพัฒนา จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ เต็มองค์ มีลายมือของท่านนะครับ หรือลายเซ็นนะครับ อยู่ที่ด้านซ้ายของเหรียญและด้านขวาองค์หลวงพ่อด้านบน จะข้อความหลวงปู่สวงนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ห่วงเปิดด้านบน และเหรียญนี้เป็นเหรียญที่จะสร้างด้วยโลหะทองแดงสวยมากๆ นะครับ ด้านหลังประทับรูปเหมือนวัด ประทับรูปวัดไพรพัฒนา จารึกข้อความเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์ วัดไพรพัฒนา จังหวัดศรีสะเกษ เหรียญนี้เป็นรายการเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆ ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ